นี่ไง
โอ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัว
ตัวใหญ่ไหมครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหนุ่มโรงงานเช่นเคย วันนี้เรามาสูตรใหม่นะครับ ใช้ตะกร้อนะครับ
ตะกร้อกระชือ
ตะกร้อกระสือนะครับ ขายนะครับ หมอไม่กินเราเน้นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับทางแม่บ้านกำลัง นี่ครับกระสือ เอาสูตรนี้ครับ
คือเราจะเล็กไปไหม
เอานิ่งๆหน่อยดิ ไม่นิ่งเลย นี่ครับกระสือครับ ไม้ก็ไม้เดิมไม่เลยครับ ที่มันชอบหลุดดีนะ เอาอย่างนี้ครับโอเคครับ รอรับชมมันครับ นี่เอาขึ้นไปดูดิ
ลองดูค่ะ
เฮ้ย
ลองอันไหนอันนี้ก่อนไหม
ไม่รู้เอาไหนก็เอา ลองดูนะครับชาวบ้านเราจะจัดการจึ๊ก
ฟองเหรอ
เฮ้ย
ได้ปลาหมอ
นี่ดิ ยก
ตัวไม่ค่อยใหญ่
นี่นะครับ
แล้วเราจะเอาออกยังไง
โอ้ใหญ่อยู่เลยนะครับเนี่ย
ปึ๊กมันตึกอะไรไม่รู้ หรือว่ามันหน้าดินเลย
โอเคสวยงามแล้วคันนี้เอาขึ้นหัวมาเลยเอาไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย
ก็มีตัว เอาไปด้วยปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยปลาอะไรปะเนี่ย
ปลากระดี
ปลากระดี
โอ้ยขำ โอ้ย
อ๋อลูกปลาพันปลา
ลองอีกไม้หนึ่ง
อีกไม้หนึ่ง
ไม่กินเราไปคลองขุดกัน
โอเคครับ
อันนี้ปลดง่ายก็ดี
ไป สวยงามตามท้องเรื่องพอดี หมายที่สอง
น้ำตื้นนะ
หมายที่สองไปแล้วครับ ท้ายบ้านจัดการเองเลย อันนี้ยังไม่ได้ออกจากข่ายแล้ว กระซื้อเลยเนี่ย จึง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  อ่ะปลดตัวนี้หน่อย
โอ้แม่จ้า ทำไมมัน พันซะ เยอะแยะจังเลย
โอเคครับรอดู ทางบ้านใช้สูตรเด็ดได้นะครับ นี่ครับ
เกี่ยวไม่เป็น
อะไรล่ะ โทรศัพท์มันมัวเงี้ย เบอร์หน้าเบอร์หลังเนี่ย นี่ครับใส่เดือนครับไป ก็รู้เลยครับ
บอกแล้วก็ไป
ให้มันเบอร์อย่างเงี้ย
เอาสวัสด จะลุ้นยึกนึงมาหันจะลุ้น
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว พองมาแล้วครับ
แล้วเธอก็หายไป
เงียบครับ
เรียบร้อยแล้วมั้ง
ปลาขึ้นดีมากครับ
ไม่กินหรือหมดแล้ว
ไม่หมดหรอก ใช้เดือนหมดยากอยู่ ไปครับ
ปลาหน่อย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ดึงบ่
โอ้
มันขึ้นมาได้
อะไรวะ
เขาว่าปลาหน่อยวะ
ปลาขึ้นดีมากหมายนี้แต่มันไม่กินเบ็ดครับได้ปลาดุกไป2 ตัววันนั้นนะ
วันแรก อันเดียวจบ
ปลาขึ้นดีมากครับ
ไม่ได้แล้วดีๆ เอาวันนั้นเราฟุกเหรอ ได้ตัวหนึ่งอ่ะ
หาป้ากำลังหาไส้เดือนนะครับ
มันมีอีกตัวนะตอนนั้นอ่ะปลา จะรูนดูอันนี้
อะไร นี่แหละมันดีอ่ะ
โอ้มันใหญ่ไป
ไส้เดือนยักษ์
เอา
เอา
มันเหนียว
เอา เอา
หาไม่เจอแล้วมีแต่อันใหญ่ๆ
เอา ได้ป่ะ
ไม่ได้ มันใหญ่เกิน ตอนนั้นขุดครั้งแรกว่ามันมี2 ตัวเลยนะที เอาครึ่งเดียวพอ
ได้ไหมไหน นี่
เร็วๆพอมัน
โอเค
เร็วพอยัง นี่ว่าปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปลาหมอไหม หรือปลา
เอาครับเอาละครับตุละเอาละค่อยๆเบาๆเบาๆจุ๊บ
เอาเลยไหม
ค่อยๆจึ๊ก
ทำไมมันไหลอ่ะ
จึ๊บเอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง
อุ้ยปลา สละปลาตอง อุ้ย
ปลาตองครับปลาตอง
มันตัวเล็กเลย
ปลาตอง ปลาตองปลาตองโอ้ ปลาตองครับปลาตอง
ก็มีหน้าล่ะมันทำไมกินอย่างนี้
นี่นะครับ โอเคครับเจ็บเบ็ดนะครับ
เอาไป ได้มาตัวหนึ่งปลาอะไรวะ
มีตัวอีกแล้วครับ ปลาหมอ
แล้วไปได้อะไรมาเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เหลืองอุยหุย
เลี้ยงอุ้ยอุ้ยเนี่ย นี่ครับมีตัวอีกแล้วเช่นเคย
ปลาหมอค่ะ รอตัวนี้ไหม
เอาตัวนั้นก่อนเอา ตึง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 มีตัวไหมครับ
นู่นเหรอ ได้
มีตัวอีกแล้วครับ เห็นมาแต่ไกลแล้ว มาใกล้ยกเลย ยก หนึ่งสองจึ๊บนี่มีตัวอีกแล้ว ได้อยู่ปลาหมอสองตัวแล้วนี่ โอเคครับสวยงาม
ตัวนี้ตายแล้วมั้งเนี่ย
ยังเก็บไว้กินข้าวกินข้าวกินยาน่ะ แล้วออกใหม่
โอ้
<laughs> หวานได้เยอะเกือบเต็มเนี่ย
เหรอ
เออ วันนี้ออกมาสายด้วย
ใช้กระสือเหรอครับ
เออเนี่ยถือเออ
นี่ครับ
เบอร์3
เบอร์3
อืม
โอ้เกือบเต็มกระติก
นะหย่อนไปเถอะ หย่อนไปเถอะ สัก2 ลูก3 ลูก มีสัก2 คัน3 คันแล้วก็ไม่ก็ไอเนี่ยคันเบ็ดเบ็ดไม้ไผ่อะ ถูก แล้วก็โยนไป โยนไปไม่ต้องมีสักองค์ไม่กลัวแล้ว หย่อนไปเถอะ ติดไงก็ติด ทอดกรอบ
ยังไม่ถึงเลย คือเลิกเยอะ
เดือนน่ะยากกว่าจะได้
ใช่ค่ะ
เออ
ง่ายแบบนี้
มืออาชีพไปแล้วครับ นี่มาแล้ว ไหนล่ะ
นี่
นี่ครับแขยง
ตัวงามอยู่เด้อ
ตัวสวยอยู่ครับ
ไส้เดือน
นี่นะ โอ้โห สวยงาม
ตามต่อตามต่อ
โอเคครับ
ปกติเขาอยู่ฝุ่น
ต่อแล้วครับต่อแล้ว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 ครับจมแล้วนี่
ไซมินิ ไซมินิก็มา โอ้ยกูเกี่ยว
นี่ครับ
คงได้เอาตัวเนี้ย
โอ้โหครับ
มันเกี่ยวตา
โอ้โหครับลูกปลาพันปลาก็มายังไงก็ต้องเอาแหละเพราะมันเกี่ยวตาแล้วสูง
เพราะมันเกี่ยวโอ้
ปล่อยมันก็คงจะลำบากมันไปหาหมอยาก เอาไปกินแล้วกัน
ยจับไหม
โอ้ยลูกปลาพันปลา
จับระวังนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งดิ โอเค
กล่องบอกอันนี้
ต่อแล้วต่อแล้วครับต่อนี่ไง
ไง อุ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัว
ตัวใหญ่ไหมครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ขยายใหญ่ค่ะ
ใหญ่มากขยงใหญ่ โหเบ็ดเบลอเลย
กลืนเลยค่ะ ยาย
ติดปากเต็มคำเลยดอกเนี่ย
โอเคตามตัวเอาออกยากแน่นอน
โอเค
ที่เขากลืนเลยอ่ะ โอเค
ต่อเลยครับจมอีกแล้วครับ
จบ
มาอีกแล้วครับ <laughs> ไม้ขยงครับไม้นี่ขยงล้วนๆครับ
ไข่แยง
โอ้โหครับลงปุ๊บจมปั๊บเลยนะครับ
เอาค่ะ
ทีเด็ดจริงๆครับขยง มาเมื่อกี้มาลงไม้ใหม่ ย้ายไม้มาจากพม ไปขยงมา4 ตัวแล้ว เอาต่อเนื่องเลยครับไม่ต้องมารีรอ ไม่ต้อง อะไรมากมาย
ตอดแล้วค่ะ
ต่อแล้วครับต่อแล้ว
ดึงได้ไหมคะ
ต่ออีกแล้วได้อีกแล้ว ต่อเนื่องเลยครับไม่ต้องมีอะไรมากมาย นี่ครับ
เอ้ยตัวไม่ค่อยใหญ่
หน้าดินเราไม่ได้แต่ก็หมกแซบ นี่ครับต่อเลยครับต่อเนื่องเลยครับ
หมดแล้วค่ะเหยื่อ
เฮ้ย
มักกะโรนีนะคะ
ไส้เดือนมักกะโรนี
ไปค่ะ
ไปต่อเลยครับ ไม่ต้องรีรอ ไปต่อแล้ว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 
ตอดแล้วค่ะไปแล้วค่ะดึงค่ะ
จมแล้วดึงแล้วครับมาอีกแล้วโอ้โหครับไม่ต้องชักช้าครับต่อเนื่องเลยครับ นาทีหนึ่ง3 ตัวแล้วครับ ถ้าหมายปลากระแยงใครสนใจในนี่หมายนี้เลยครับ คลองขุดนะครับย้ำคลองขุดไส้เดือน เปลี่ยนเบอร์เลย
อันนี้ มัน 0.8 อะ ของชินุ
ชินุ 0.8 นะครับ
ตอดค่ะ
ไปแล้วต่อแล้วครับต่อแล้วครับต่อแล้ว
ดึง
ไปแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ได้ไหม
ดึงเลย ตึงพลาดไปหนึ่ง
ไม่ได้
แต่ไม่เป็นไรครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ตอด
ต่อแล้วครับต่อแล้ว ดันยาวเลยได้
หายได้ไหมไม่ได้ค่ะตัวเล็กแน่เลย ขอได้ใหญ่ๆน้อย ตอดหงายนะคะเมื่อกี้
เหยื่อไส้เดือนนี่มันดีอย่างครับ
ไม่หมดนะ
วัด 3-4 ครั้งเนี่ยหมดยาก แต่ถ้าเป็นขนมปังเนี่ยทีเดียวไปแล้วครับ
เอานิ่งครับ
นี่นี่ต่อได้นิดครับ
ตอด
ต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้วครับต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ไม่จมไม่ดึงนะคะหงาย
ไหน วิ่งดึงโอ้
ดึงแล้วโอ้ย
หลุดแล้วครับหลุดแล้ว
เอาไม่ค่ะตัวเล็กแหละดี
ยังเหมือนเดิมครับเอาลงไปเหมือนเดิมไส้เดือน เมื่อกี้นี่ของลุงมาแกไปตกข้างบน
กระสือ
กระสือครับโอ้โห ทำปลาส้มเลยอย่างดีครับนะ
ได้ถ่ายไปไหมของลุง
ถ่ายไว้อยู่ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
เอา
นิ่งเลยทีนี้ นิ่งเลย
สงสัยต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วแหละ
นิ่งแล้ว นิ่งเลยครับนิ่งแล้ว
พี่มาเปลี่ยนเหยื่อเหอะ
โอเคเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ ไหลแล้วครับไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วดึง
ลงได้ไหม
ตึ๊บได้แท้ๆเป็นยังไงล่ะ
กินเป็นมากตัวเนี้ย
เป็นไงนะครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ ขยงไทย ลายข้าง
ข้างลาย
ข้างลายพูดผิดแต่ นี่ครับแป๊บเดียวครับมาเมื่อกี้เลย นี่นะครับ ขยง5ตัวแล้วไปชมกันต่อเลยครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ ย้ำเหยื่อไส้เดือนนะครับ ไม่ผิดหวังเอาแล้วจมจมโอ
อุ้ย้รุด
ตัวใหญ่ น่าจะโลครึ่งตัวนี้
ให้มันตึกเลยเด้ จะโดน
ไม่อยากจะสอนว่ะ
โอ้โห เปลี่ยนกันตกดีไหมอ่ะ ตอด
ต่อแล้ว ไม่ต้องวัดแรงขนาดนั้นก็ได้จึ๊บ
อ้าว ยังไงคะ หนุ่มโรงงาน อันนี้ขายนะคะ
ไม่ใช่ขายถือ
ตะกร้อตาข่าย กระสือเหรอ <laughs> มาลุ้นค่ะเราจะได้หรือเปล่า
เข้าป่าแล้ว
อุ้ยได้ไหม
มีตัว เพียบเลยสองตัว
<laughs> เราต้องอย่างนี้ถึงจะได้ปลา มันมัว อันนี้เป็นหางแดงนะคะข้างล่าง อันนี้เป็น เขาเรียกว่า คุณไทย
หาสร้อยคุณไทย
ไม่ใช่ โอ้ย โอเคค่ะ โอเคค่ะอีกอันนึง
ที่ตัวนี้มีตัวแน่วะดิ
ทำไมอ่ะ
อย่างนี้
กระตุกเหรอ เออ เกี่ยวเหรอ
มันหนักจังอ่ะ โอ้โหเป็นพวงเลย
สามตัวค่ะว้าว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 เห็นไหมเอ่ย โอ้ยสาวแม่บ้านมันปลาแขยงด้วยนะคะอู้ตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ไซส์ใหญ่ด้วยเนี่ย้
อู แขยง หนุ่มโรงงานมานะคะวันนี
หมันตัวใหญ่ด้วย
้ โอเคค่ะ
ไปดูฝีมือสาวแม่บ้านครับ
สาวแม่บ้านจะทำเกี่ยวหรือเปล่าลอยอยู่แบบนี้ โอ้ หนักเงี้ยหรือหนักยัง
หักปลามาอีกแล้วครับท่าน
ตัวใหญ่อยู่เด้
โห นี่ไซส์ใหญ่ว่ะ
น่ะ
ตัวปลาส้มครับ โอ้โห
ปลาคุยลาม
ไซส์ปลาส้มเลยครับ โอเคครับไปนู่นต่อเลยไหมไปนู่นเลย
เออถ้าของญี่ปุ่นเด้
เออ
ทำไม
ชนะมาอีกแล้ว
เขาจีบกันอยู่
ตกปลา มาดูคันนี้ต่อเลยครับ
คู่นี้เราตกปลาทุกวันเลยเฮ้ย
ติดเกี่ยวอะไร
การไม่ทำกัน
อู้ ปลาใหญ่ครับ
ได้เฉย
นี่ไงปลาวัน
ไม่ไปทำงานทำการกัน
ทำ
เพิ่งเลิกมาครับ
เหรอ
เพิ่งออกกะมา
บ้าตกปลาไปแล้ว
ไม่ได้บ้า แค่มันชอบ
หลังจากมาถึงบ้านแล้วนะครับนี่ครับ นิ้งเปิด
ได้เลย
ว้าว นี่ได้อยู่ครับ เป็นมุก
ปลาขยงตัว
ปลาขยงครับ
ปลาขยงตัวใหญ่เด้อเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้ปลาขยง ไซส์ใหญ่ครับ
แต่จับต้องระวังหน่อย
โอเคครับ นี่ครับผลงานวันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ นี่นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปซ้ำค่ะ
โอเคคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ บ๊ายบาย